แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 26 นะคะพฤษภาคม 2564 นะคะซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะสีเขียวเกี่ยวทรัพย์นะคะนี่นะคะ สีเขียวเกี่ยวเงินเกี่ยวทรัพย์นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับหินมงคลนำโชคแล้วก็หินยูนาไครนะคะเหมาะสำหรับพี่น้องนะคะผู้ที่เกิดวันพุธโดยเฉพาะเลยนะคะไม่ได้ขายนะคะแต่สนใจทักเบลล่ามานะคะโอเคเอาละนะคะเป็นแนวทางนะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกนะคะพี่น้องคะขอขอบคุณมากมายนะที่ติดตามรับฟังรับชมกันด้วยดีเสมอมานะคะเอาแนวทางที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ส่วนที่จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องคะเรื่องของเลขมงคลนำโชคนั้นใครสนใจนะคะแอดไลน์มานะคะ ID ไลน์ก็อยู่ด้านล่างนะคะเนาะเพราะว่าบางคนก็คร่ำครวญมานะคะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกพี่น้องต้องอ่านรายละเอียดที่ชี้แจงนะคะถ้าไม่อ่านรายละเอียดที่ชี้แจงก็ไปน้อยอกน้อยใจนะคะ ในส่วนของป้าหมอนะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจเนี่ยเข้าใจไม่ตรงกันนี่เดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจต่อกันนะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องที่ต้องการเลขมงคลนำโชคประจำวันนะคะ กรุณานะคะทักแอดไลน์เบลล่ามานะคะจะได้ชี้แจงรายละเอียดนะคะนะเอาอย่างนี้กันนะคะพี่น้องค่ะนะ เอาละมาดูในวันพรุ่งนี้นะคะจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะ ทำนายโดยรวมบอกว่านี่ ติดดาบนะคะพี่น้องค่ะณตอนนี้พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องเนี่ยที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้หรือมีภาระหนักนะพี่น้องต้องแกะดาบนะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราปิดบังซ่อนเร้นอะไรเอาไว้ นะคะแล้วก็เป็นความลับกับตัวเองแล้วพยายามที่จะแกะ เรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วมันแกะไม่ไหวอ่ะป้าหมอแนะนำละ ว่าให้พี่น้องวันอาทิตย์อ่ะ นะคะหาคนช่วยเหลือปรึกษาคนข้างๆเนี่ยนะคะอย่าประมาทกับคนข้างเคียงของเราว่าเอ๊ะไม่เห็นว่ามันจะช่วยอะไรได้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะอย่าดูถูกเขาเราก็จะได้จากหนักเป็นเบานะคะพี่น้องนะอันนี้ป้าหมอแนะนำและก็เห็นไหมคะพอพูดถึงปั๊บเดอะซันมาเนี่ยก็คือในวันพรุ่งนี้ถ้าติดขัดอย่างที่ว่าในทุกเรื่องเนี่ยก็จะมีทางออกละค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะมีทางออกแก้ปัญหาได้นะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์สิ่งที่ไพ่ทักในวันพรุ่งนี้คือพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ มีเกณฑ์ว่าจะไปหาหมอทำกิจทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคิดว่าไม่หนักนะคะใครที่ นัดคุณหมอไว้ในเรื่องวัคซีนก็ไปซะนะคะพี่น้องค่ะนะไม่มีอันตรายอะไรหรอกค่ะเนาะอันนี้ก็คือเดทนี่ก็คือหมายถึงว่าเรามีความรู้สึกว่าจะต้องไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะโอเคไม่มีอะไรค่ะดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะทำนายโดยรวมบอกว่า มีความรู้สึกว่า นะเครียดในเรื่องการงานนะแล้วก็อาจจะเดินทางด่วนๆทำกิจทำการประสานงานนะคะออกเดินทางและประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมคะสำเร็จนะในเรื่องการงานนะแต่ยัง นะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยวิตกกังวล นะคุณคิดก็เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่หน้าที่การงานนี่อย่างนี้นะคะเรื่องการเงินอย่างนี้ยังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ยังคงมีพลังอยู่นะและที่เตือนนั้นเนื่องจากว่า ดูว่า9ดาบนะ9ดาบก็คือหมายถึงว่าเราวิตกกังวลครุ่นคิดและเรานอนไม่หลับ พอเรานอนไม่หลับเราก็จะไม่สบายนะพี่น้องวันจันทร์นะคิดน้อยหน่อยนะคะยังไงแล้วก็ยังผลักดันตัวเองยังลื่นไหลนะคะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยก็ตามนะคะเอาอย่างนี้กันไม่มีอะไรค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าโอเคนะคะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะยังคงเป็นแม่ทัพนี่ยังคงเป็นแม่ทัพแน่นะคะยังคงนำกิจการยังคงรับผิดชอบนะคะในส่วนของบริวารอยู่นะคะและก็มีความรู้สึกว่าวิตกกังวลนะคะในเรื่องค่าใช้จ่ายนะในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะนะในเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินรถราอย่างนี้มันจำเป็นเราก็ต้องพยายามนะคะแกะนะทีละเรื่องทีละเรื่องแหละนะและก็ถ้าจะ ขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าย้ำเน้นพี่น้องวันอังคารนะจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ในวันพรุ่งนี้ก็คือผู้หญิงจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีละค่ะเนาะและก็เห็นไหมคะกังวลติดดาบ จะยังไงนะจะแก้ปัญหาได้ไหมเรื่องหนี้สินเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะฉะนั้นบอกแล้วว่า ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้นะเราอย่าทุกข์นี่พยายามเข้าและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่อง ให้พี่น้องวันอังคารนะตัดสินใจเลือกในวันพรุ่งนี้ก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละแนะนำเหมือนเดิมนะ เลือกเสร็จแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทำมันให้ดีนะคะพี่น้องจ๋าเอาอย่างนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอ็นข้อกระดูกระวังเรื่องของดวงตานะคะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยด้วยจ้ะพี่น้องวันอังคารนะแต่ไม่หนักหรอกค่ะนะโอเคค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะทำนายโดยรวมบอกว่านะ พี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ดีๆค่ะพี่น้องขายังคงควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ดินบ้านช่องขายของดีพรุ่งนี้ดีหมดเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันมันแจ๋วมากแจ่มมากนะคะนี่ใครที่ยังมีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องกิจการเกี่ยวกับเรื่องขายที่ขายทาง มันยังไม่ตอบโจทย์พรุ่งนี้ตอบโจทย์หมด นะคะพี่น้องคะนี่ และก็ใครที่กิจการนะ มีความรู้สึกว่าเงียบๆในวันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะนะมีโชคมีลาภเข้ามาฉะนั้นไม่พูดมากเนาะพี่น้องวันพุธกลางวันนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะคะในเรื่องของทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินละค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืน พุธกลางคืนระมัดระวังนะคะเรื่องของบริวารทำให้เดือดร้อนในวันพรุ่งนี้นะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของการงานนะคะทิ้งภาระงานให้เราทำ หรือเรื่องของการเงินเรื่องของพันธะในเรื่องของการเงินค้ำกู้ไม่ได้เลยในวันพรุ่งนี้นะคะไม่งั้นแล้วเราจะติดดาบรับดาบเอาไว้หรือเราจะต้องรับผิดรับชอบแทนเขา นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนแน่และก็ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในบ้านในช่องในไซต์งานนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยไพ่ทักดีก็คือยังคงมีคนรักผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเกี่ยวข้องกับพี่น้องวันพุธกลางคืนน่ะยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีอย่างที่ว่าเนี่ยมินเมว่าจะทะเลาะกับใครในวันพรุ่งนี้นิ่งก่อนนะสงบก่อนนะคะ ถอยมา1 9 2 9 3 9ก็ว่าไปอย่าให้เกิดปัญหาแบบนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะทักเร็วค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้า สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี ใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะนะมีคนแจ้งข่าวดีมาให้เรา อันนี้ทำนายโดยรวมน่าจะเป็นการงานกิจการ หรือในเรื่องของบริวารก็แล้วแต่ก็ ข่าวมาดีแล้วก็มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ดูว่าให้เราใช้ ข้อมูลเหตุผล นะอย่าใช้อารมณ์ ในการแก้ปัญหา นะคะไม่ได้เลยนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่ทักแบบนี้แต่คิดว่าแก้ปัญหาได้ด้วยดาบสวมมงกุฎแล้วก็นะคะไพ่ทักบอกว่าอกดาบคือพี่น้องวันพฤหัสบดีมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะไปตามหมอนัดและในไพ่หกดาบนั้นเนี่ยบอกว่าไม่ต้องกังวลไปละค่ะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคเนี่ยประเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะลื่นไหลแล้วก็คลี่คลายได้แล้วนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมบอกว่านะคะ พี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยยุ่งงานนะคะยุ่งงานแล้วก็ไม่ลงตัวกับบริวารนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีมีเรื่องที่จะฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะอย่างเช่นอาจจะขายของดีอาจจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนออเดอร์ของเรานี่อย่างนี้สำหรับ3ถ้วยนะคะก็เป็นไปในทางที่ดีในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือ ในลักษณะของว่า ระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรา ดูว่าเราจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้อย่างนี้ก็คือจะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่โอเคนะคะพี่น้องวันศุกร์นะ ฉะนั้นแล้วนิ่งอย่างเดียวค่ะเนาะเราจะชนะ ถ้าเกิดว่าเราไปต่อกรกับเขาเนี่ยไม่ได้นะเขามีดาบอยู่นะ เราสู้อำนาจของเขาไม่ได้เนี่ยเราต้องนิ่งอย่างเดียวค่ะพี่น้องนะถึงจะ ชนะว่างั้นแล้วก็ติดดาบนี่นะคืออึดอัดนะโว้ยปัญหาอุปสรรคนี่น่าจะคิดเองนะ ยังไงแล้วเนี่ยเราต้องแกะดาบด้วยตนเองตอนนี้ก็ปล่อยวางก่อนถ้ามีปัญหาและก็เสร็จแล้ว ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าเราจะหาเรื่องใส่ตัวหาความเดือดร้อน ใส่ตนเองว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันศุกร์ต้องระมัดระวังละค่ะในวันพรุ่งนี้นะ ทั้งหมดนั่นแหละนะมีเรื่องน่ายินดีจริงแต่ว่ามันมีหลายเรื่องที่ยังยุ่งยังแกะไม่ได้นะงั้นพยายามแกะนะคะโอเคมาดูพี่น้องวัน เสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ย พี่น้องวันเสาร์ ดวงรุ่งพุ่งแรงนะ นี่โชคดีในเรื่องบริวารนะคะคนในครอบครัวให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีโชคมีลาภนะคะขายของดีในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพลังพร้อมที่จะลุยอีกครั้งหนึ่งคือพี่น้องวันเสาร์นะคะฉะนั้นถ้าออกมาแบบนี้นี่ป้าหมอคิดว่ามันจะโอเคนะโอเคมากในเรื่องของพลังของเรานะคะแล้วก็เจอคนที่ใช่เจอคนที่โอเคด้วย โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะขายของดีนี่ก็คือตัวนี้นะ The Lover นะคะ แต่ว่าถ้าคู่กันแบบนี้ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วในวันพรุ่งนี้นะ ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะโอเคค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะนะสู้ๆนะ สู้เท่านั้นนะคะถึงจะชนะนะไม่งั้นเราไปไม่รอดนะถ้าเราไม่สู้นะคะต้องสู้อย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ